อ่าเดี๋ยวทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มทำอ่ะเพราะว่าช่วงขั้นตอนเวลาในการทำอ่ะมันใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเปิดเตาเลยเนาะเพราะว่าทำเสร็จปุ๊บก็อบได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ขอไปเปิดเตาเลยนะ ทีนี้นะคุกกี้เมนูนี้นะคะใช้ส่วนผสม แค่ ห้าอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็จะมีเนยสดนะแค่ใช้เนยสดเค็มนะคะ แป้งอเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ แค่ใช้แป้งอเนกประสงค์ตาว่าวนะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะน้ำตาลไอซิ่ง นมค่ะอันนี้จะเป็นนมอะไรก็ได้จะเป็นนมข้นจืดจะเป็นนม ยู เอส ที คือนมอะไรก็ได้นมสดก็ได้นมพาสเจอร์ไรซ์ได้หมดนะคะแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะมีเท่านี้เลยในสูตรนี้ไม่มีไข่ไม่มีผงฟูไม่มี เอ่อเบกกิ้งโซดาไม่มีสารเสริมอะไรเลยมีเท่าที่เห็นนี้จริงๆนะคะเหมาะกับคนที่หัดทำเบเกอรี่นะคะเหมาะมากกับคนที่หัดทำเบเกอรี่เนาะแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีอันนี้ค่ะพายนะคะเดี๋ยวจะใช้อันนี้คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันเนาะอันนี้เนี่ยได้ชั่งไว้แล้วตามสูตรตามสูตรเลยอ่ะ ตอนนี้น่าจะพร้อมจดกันแล้วอ่ะเริ่มเลยนะ สูตรนะเนยนะคะเราใช้เนยนุ่มๆนะคะไม่ใช้เนยแข็งๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนยที่แบบนุ่มๆแล้วนะคะเนยนุ่มๆนะ เนยนุ่มๆเนี่ยค่ะใช้เป็นเนยเค็มนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยกรัม มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง สี่สิบกรัมนะคะ มีกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา นมนะคะ ยี่สิบกรัมแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะทวนอีกทีนะ เนย เนยสดหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลไอซิ่งสี่สิบกรัม แป้งหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชานมยี่สิบกรัมนะคะมีเท่านี้เลยนะส่วนวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะคะเราก็เอา น้ำตาลไอซิ่งนะใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ เอาน้ำตาลใส่ลงไปในเนยได้เลยค่ะ อย่าลืมว่าวอร์มเตากันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราทำคุกกี้อยากให้คุกกี้ออกมาทรงสวย สีสวยทรงสวย เราอบคุกกี้ด้วยไฟอ่อนนะคะ อันนี้ค่ะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะ หนึ่งร้อยสามสิบองศา ทีนี้เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใส่นมนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็แคทก็จะคนส่วนผสมอันเนี้ยให้เขาเข้ากัน ใช้พายเนี่ยนะคะ คนให้เขาเข้ากันแบบนี้เลย อ๋อหอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นวานิลา หอมกลิ่นเนยสดค่ะ สูตรนี้ง่ายมากจริงๆสำหรับคุณแม่ ที่ตอนนี้ลูกๆปิดเทอมอยู่นะคะ มาชวนลูกๆทำขนมกันเมนูนี้ง่ายๆค่ะ คุณแม่ค่ะ นั่นนะคะ เราใช้ พายเนี่ยนะคะ คนส่วนผสมก็ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็คือเนย น้ำตาล วานิลา นมค่ะ ใส่ลงไปในนี้เลย อ๋อ น้ำตาลไอซิ่งเนี่ย ก่อนที่เราจะมาใช้เราร่อนเขาก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างน้ำตาลไอซิ่งเขาจะแบบมีความชื้น เขาก็จะแบบรวม เออ เหมือนกับว่าเขาเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ร่อนก่อนที่จะมาใช้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะ ทีนี้เนย เอ่อ เนยที่เราคนกับน้ำตาลนะคะ เนี่ยเราใช้เวลาคนแป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ก็ในส่วนนี้มันก็จะเนียนละ นมเนยน้ำตาลที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ เนี่ย เขาก็จะมีความเนียนละเรียบร้อย ทีนี้เราก็ใส่แป้งนะคะ เราจะแบ่งใส่ สองรอบหรือสามรอบก็ได้ค่ะ แล้วเราก็คลุกส่วนผสมเนี้ยให้เข้ากัน คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราใช้พายเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย ไม่ได้ใช้เครื่องตีเครื่องผสมอะไรเลยค่ะ อ่า ทีนี้ พอรอบแรกที่เขาใส่ไปเนี่ยเข้ากัน เขาก็จะใส่รอบที่สองตามลงไปค่ะ ก็ใช้พายนะคะ คลุกส่วนผสมอันนี้ให้เข้ากันเลย จะพยายามหาสูตรง่ายๆมาทำให้ดูกันนะคะ สำหรับคนที่ฝึกทำเบเกอรี่นะคะ ยัง ยังไม่เคยทำมาก่อน ยัง ยังไม่รู้ว่าเออโอเค โอเค สูตรไหนใช้ได้ ลองทำดูนะคะ อันนี้คือง่ายๆเลย รอบที่สามนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะเนี่ย ก็คลุกผสมส่วนผสมเข้ากัน เราก็จะได้เป็นเนื้อคุกกี้แล้วค่ะ มันง่ายมากเลยเห็นไหม พอเราได้เนื้อคุกกี้ก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงบีบแล้วก็บีบออกมาแค่นั้นเอง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ช่วยกันแชร์ ถ้าชอบช่วยกันแชร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้มีเมนูอื่นๆมาสอนกันอีกนะ ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆนะคะ วันนี้ขอร้อยแชร์นะ ไลฟ์ครั้งที่แล้วเนี่ย เออไม่รู้กี่วันแล้วแหละ แต่ตอนนี้สองร้อยกว่าแชร์ เกือบสามร้อยแชร์แล้วเนาะ ช่วยกันแชร์ไว้เยอะๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ จะได้แบ่งปันความรู้กันนะคะ เดี๋ยวจะได้มีอย่างอื่นมาสอนกันอีกเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้คนสอนด้วยนะคะ อ่าตอนนี้ค่ะได้เนื้อคุกกี้แล้วนะคะ เนื้อคุกกี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือคนผสม เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ถุงบีบ คุกกี้อันเนี้ยเขาบีบง่ายมาก เนื้อเขาบีบง่ายง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะใช้ถุงบีบเขาก็จะใช้ถุงบีบแบบใช้แล้วทิ้งเลย คือไม่ต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นถุงบีบหนาๆอะไรเลยนะคะ จะใช้แบบใช้แล้วทิ้งนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาล้างมาหาที่ตากถุงอะไรวุ่นวายปกติเวลาเขาทำคุกกี้เขาก็จะใช้ถุงแบบใช้แล้วทิ้ง ทำเสร็จก็ตัดถุงทิ้งออกไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องล้าง แล้วก็หัวบีบนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นหัวบีบลักษณะแบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็เราตัดถุงบีบปลายถุงเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่หัวบีบไป ทีนี้เราใส่หัวบีบเข้าไปแล้วเนี่ย ใช้ยางมัดตรงนี้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่เนื้อคุกกี้ลงไปค่ะ เวลาเราบีบลงไปเนี่ย เขาจะได้เข้าไปในช่องนี้ วนสักสามรอบพอ เนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ ตักเนื้อคุกกี้ใส่ลงไปในถุงได้เลย อ่ะ ไปหยิบแก้วมา หรือใครสะดวกที่จะตักลงไปเลยก็จัดการเลยนะคะ นี่ ทีนี้ ก็ตักเลยจ้าเรียบร้อยแล้วนะ ให้ก็ นี่เวลาที่จับถุงบีบนะคะ ตรงนี้ เอ่อมือของเราเนี่ยนะคะ ตรงอุ้งฝ่ามือของเราเนี่ย หมุนตรงนี้ปิดให้สนิท แล้วอุ้งฝ่ามือของเราอ่ะมันจะจับตรงนี้ได้ถนัดมือ เวลาที่เราบีบอะค่ะ แรงบีบมันจะมาจากมือข้างนี้นะคะ มันจะมาจากมือข้างนี้นะ อันเนี้ยมือข้างนี้แค่ใช้ประคองเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจับก็จับให้ถูกต้อง บางคนอะไปจับอยู่ตรงนี้ แล้วแรงบีบอยู่ตรงไหนจ้าตัวเอง อ่ะถูกไหม เวลาที่จับอะค่ะ ตรงเนี้ยหนีบตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้เนื้อคุกกี้มันไหลขึ้นข้างบนถูกไหมคะ แล้วตรงอุ้งฝ่ามือของเราอะมันจะจับตรงนี้ได้พอดี เห็นไหมคะ แล้วน้ำหนักมือของเราในการบีบอะมันจะอยู่ที่พอดีเลยแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะบีบใส่ ถาด ตอนนี้อุณหภูมิในเตานะคะ ได้ที่ อู้ แรงไปนิดนึง ต้องการไฟในเตาที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เดี๋ยวขอรอไฟในเตาให้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาก่อนนะ ระหว่างนี้ ก็บีบใส่ถาดให้ดูเลยนะคะ นี่ เวลาที่บีบคุกกี้นะคะ ตั้งมือให้ตรงแบบนี้ ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบลงไปจ้า นะคะ นี่ คือถ้าเราทำบ่อยๆ ทำคล่องๆแล้วค่ะ ทุกชิ้นมันก็จะออกมาเท่าๆกันแหละ ถ้าใครชอบแบบนี้ไม่ชอบแต่งหน้าก็เอาเข้าไปอบแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบแต่งหน้าอาจจะแบบเป็น อะไรอะช็อกโกแลตชิพ เป็นอัลมอนด์ เป็นเม็ดมะม่วง เป็นเม็ดฟักทอง หรืออะไรก็ได้นะ ตามชอบเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวก่อนอบก็แต่งหน้าได้เลย แต่ว่าวันนี้แคทก็จะ ไม่ไม่ได้แต่งอะไรเนาะ ก็จะทำ อบแบบนี้เลย เสียดายค่ะ ได้อีก หนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นสวยๆเลย ตึ้ง เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วจ้า ดูใกล้ๆนะคะ นี่ดูใกล้ๆลักษณะคุกกี้ที่เราบีบออกมานะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยมากเลย แล้วก็ทำง่ายด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยขอรอไฟในเตาให้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ก่อนนะคะ อ่ะ ร้อยสามสิบแล้วทีนี้เนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเมาส์ก่อน คือถ้าเราอยากอบคุกกี้ให้สวยสีสวยเนี่ยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนอย่างที่บอกแล้ว ทีนี้การวางคุกกี้นะคะ ในเตาอบเนี่ยให้วางที่ชั้นกลางของเตาเรากะ เลงดูที่เตาเลยเลย คือตรงไหนกลางกลางๆเลยก็เอาคุกกี้วางตรงนั้น เพื่อไม่ให้ก้นคุกกี้เขาเออเขาสีเข้มนะคะ คือการอบคุกกี้ออกมาให้สวยเนี่ยสีก้นเนี่ยต้องไม่สีเข้มเนาะ คือข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันควรจะเป็นสีเดียวกันนะคะแล้วก็จะวางไว้กลางเตาเนาะ อ่า ทีนี้ ใส่เข้าไปแล้วรอบแรกนะคะเขาจะใช้เวลาอบเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ สิบถึงสิบสอง นาทีหลังจากนั้นแค่จะหมุนถาดนะคะ แล้วก็อบต่ออีกห้านาทีเนาะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยแค่ตั้งเวลาไว้ก่อนเลย อยู่ที่ สิบถึงสิบสอง นาทีนะ แอบ สวยงามจ้า อ่า ใครไม่ทันเรื่องหัวบีบนะคะ มาดูกันอีกทีนึงเนี่ยค่ะแค่ใช้เป็น หัวบีบที่มันเป็นแฉกๆแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้ เออ ใส่นิ้วไว้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแฉกๆลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ เออ นี่เห็นไหม น่าค่ะ วันนี้คือใช้แบบนี้ คือช่วงหลังๆเวลาที่เขาทำคุกกี้บีบอะก็ใช้เป็นเป็นหัวบีบแบบนี้ทุกทีเลย เพราะว่ารู้สึกว่าพอบีบออกมาแล้วมันสวยดีอะค่ะ ก็เลยใช้เป็นแบบนี้ นะ เนยแท้หรือเนยเทียมคะ เนยแท้ค่ะ นี่เอ่อที่นี่ไม่เคยใช้เนยเทียมทำขนมค่ะ ใช้เนยแท้เนยสดแท้ pure butter นะคะ ไม่ใช้เนยผสม เนยเทียมไม่เคยใช้ค่ะ เราใช้ เนยแท้เลย เวลาที่เราทำขนมนะคะ สูตรมันเหมือนเหมือนกันหมดแหละ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันอะมันอยู่ที่เราเลือกวัตถุดิบนะคะ คุกกี้เนี่ย ความอร่อยมันอยู่ที่เนยที่เราเลือกใช้นะคะ ถ้าคุณนักเรียนเลือกใช้เนยดีๆเนยอร่อยอร่อยคุกกี้ของคุณนักเรียนก็อร่อยนะคะ มันอยู่ที่ตรงนี้เอง สูตรอะ มันเหมือนเหมือนกันหมดแหละ ส่วนผสมมันเหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนกันหมด แป้งที่ใช้เหมือนเหมือนกัน น้ำตรงน้ำตาลอะไรมันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ส่วนพิเศษของคุกกี้ก็คือเนยนี่เองนะคะ ถ้าเราเลือกใช้เนยดีเนยอร่อย คุณภาพดีคุกกี้เราก็อร่อย นะ เนยแต่ละตัว ราคาต่างกัน คุณภาพไม่เหมือนกัน ส่วนผสมในเนยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ แต่วันนี้แค่ใช้เป็นอะไรเอ่ย วันนี้แค่ใช้เป็น Anchor เค็มนะคะ เป็นเนย Anchor เค็มนะคะ คือของแอดมีเนยเยอะแค่ไม่ได้ใช้อยู่แค่ตัวเดียวอย่างเดียวยี่ห้อเดียว คือมีเนยหลายยี่ห้อนะคะ ที่ใช้อยู่แล้วก็ทั้งหมดเป็นเนยแท้ทั้งหมดค่ะ มีคุณนักเรียนถามว่าต้องแป้งตาว่าวหรือเปล่า คือถ้าใช้แป้งอเนกประสงค์ตาว่าวในการทำคุกกี้ คุกกี้ก็จะออกมาเอ่อกรอบแห้งนะคะ แต่ว่าถ้าคุณนักเรียนชอบแบบว่าคุกกี้แบบที่ว่ากรอบละมุนละลายในปาก ก็ใช้เป็นแป้งโบแดงได้ วันนี้แค่ใช้เป็นแป้งตาว่าวค่ะ ถ้าเราทำคุกกี้ส่วนมากก็ก็จะนิยมใช้กันอยู่สองแป้งนี่แหละ ก็คือแป้งตาว่าวกับแป้งโบแดงเนาะ อย่างที่กันบอกนะ ถ้าชอบแบบกรอบแห้งก็เป็นแป้งตาว่าว ถ้าชอบแบบกรอบละมุนละลายในปากให้ใช้แป้งโบแดงนะจ๊ะ ตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ สิบ นาทีทีนี้ก็จัดการหมุนถาด นะคะ ขอหยิบถุงมือนิดนึง ก็ กลับด้านนอกเข้าไปข้างในข้างในออกมาข้างนอกแค่นั้นเองเรียกว่าการหมุนถาดนะคะ สวยงาม สวยมากเลย แล้วก็หอมด้วยค่ะ ทีนี้ให้ก็จะอบต่ออีก ห้านาที ห้าหก นาที พอสีสวยก็เอาออกมานะคะ ขอตั้งเวลาไว้ก่อนนะ จะได้เตือนเรา ตึ้งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่แรกเนี่ย คือใช้ไฟหนึ่งร้อยสามสิบตั้งแต่แรกเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ละคนแต่ละเตาแต่ละบ้านเนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลาเท่ากันเป๊ะๆหรอก เมื่อกี้แค่บอกว่าสิบนาที บางคน เอ่ออาจจะแบบเฮ้ยแปดนาทีก็ก็โอเคแล้ว บางคนอาจจะสิบสองนาที อันเนี้ยต้องไปลองกับเตาที่บ้านตัวเองเนาะ คือแคทอะทำมานาน อย่างของแคทเนี่ย ถ้าแคททำถาดเดียวถาดเล็กๆแค่เนี้ย ก็คือใช้เวลาเท่านี้เนาะ คือแต่ละคนอะด้วยปริมาณด้วยภูมิอากาศของประเทศนั้นๆ อย่างนักเรียนที่อยู่ประเทศที่หิมะตกอากาศหนาวมาก หรือนักเรียนที่อยู่ที่เอ่อประเทศที่อากาศร้อนมาก เวลาในการอบก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองต้องไปลองกับเตาของที่บ้านตัวเองเนาะ อันนี้คือทำเป็นไกด์ให้ดูว่าอย่างแคทอบเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบองศารอบแรกแคทอบเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที รอบที่สองเนี่ยแคทหมุนถาดแล้วก็อบต่ออีก ห้าถึงหก นาทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาเอาคุกกี้ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยววาง วางผ้าไว้ก่อน นะคะ เพราะว่าถาดร้อน สวยจังเลยหอมด้วย อ่ะ ทีนี้ค่ะ คุกกี้ บางคนอ่ะ มือใหม่มากจริงๆ ไม่ทราบว่าคุกกี้ที่ออกจากเตา ไม่กรอบนะคะ บางคนแบบอุ้ยออกจากเตา จิ้มดูอุ้ยนิ่มไม่ได้ เอากลับไปอบใหม่ คือคุกกี้ร้อนๆเนี่ยนิ่มค่ะ คุกกี้ร้อนๆนิ่มฟังอีกทีนะ คุกกี้ร้อนๆมันนิ่มนะตัวเอง มันจะกรอบตอนที่มันเย็นแล้วนะคะ คุกกี้จะกรอบตอนที่เย็นแล้วนะตัวเองนะ ตอนร้อนๆอย่าเพิ่งไปจิ้มมัน ปล่อยน้องไว้ก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอบออกมานะคะ เนี่ยตอนนี้สีสวย สีสวยทรงสวยเลย แต่ถามว่าเดี๋ยวพอเอามาพักให้เย็นอะกรอบไหม อันนี้ยังไม่กรอบนะคะ จะบอกเทคนิควิธีการที่ทำให้คุกกี้กรอบก็คือจะต้องอบสองรอบจ้ะ อันนี้รอบแรกเราอบเพื่อให้เขาได้ทรงสวยสีสวยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปอบซ้ำอีกรอบนึงนะคะ พอออกจากเตามาให้ทิ้งไว้ในถาดแบบนี้นะคะ สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยเอามาพักที่ตะแกรงนะคะ สองถึงสาม นาทีเพื่ออะไรเพื่อให้คุกกี้เขาเซตตัวตอนนี้เขายังร้อนอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะคะ เขายังไม่เซตตัวเดี๋ยวให้เขาเซตตัวก่อนแล้วเดี๋ยว สองถึงสาม นาทีแล้วก็ตักมาพักที่ตะแกรงนะ ตอนนี้สีสวยเลยสีสวยแล้วก็ทรงสวยมากนะคะ เนี่ยสีสวยแล้วก็ทรงสวยมาก แต่ถามว่าเดี๋ยวพอเย็นกรอบไหมไม่กรอบนะจ๊ะอุ้ยมันสว่างอะมองไม่เห็น ตอนนี้สีสวย ไปทางไหนดีอะนี่ นะคะสีสวยมากและทรงสวยมากแล้วน้องก้นไม่ดำนะคะก้นน้องไม่ดำเห็นไหมคะอ่าอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคการอบคุกกี้ให้ออกมาสวยนะคะยังไงก้นก็ไม่ดำอันเนี้ยสองสามนาทีแล้วนะคะเราก็ตักน้องมาพักไว้ที่ตะแกรงได้เลย เดี๋ยวเราพักให้เขาให้เขา เย็นแล้วก็เอาไปอบซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะคะอันนี้เป็นการอบรอบแรกนะคะการอบรอบที่สองเนี่ย น้องก็จะกรอบ นะตอนนี้ยังไม่กรอบ อ่าเราก็จะพักน้องไว้จนเย็นนะคะก็ปกติก็พอเอาออกมาเนี่ย สมมติอบทีละหลายๆถาดโอ้ยอบออกมาจนเอาออกมาหลายๆถาดแล้วก็ พอเราทำเยอะๆเราก็สามารถเอาไปอบรอบเดียวพร้อมกันที่หลังได้เลยแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเราทำแค่ถาดเดียวเดี๋ยวพอพักไว้สักแป๊บนึงค่ะ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีแคทก็จะเอาเขาก็ไปอบอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะก็น้องก็จะกรอบออกมาเลยเดี๋ยวพออบซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมค่ะพักไว้ในถาดก่อน สองถึงสาม นาทีแล้วก็มาผึ่งตะแกรงให้อุ่นกับเย็นทีนี้เราก็จะเก็บใส่กล่องใส่ถุงใส่อะไรที่เราจะเก็บได้เลยอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อ่า นี่ ฝึกให้ได้แบบนี้ทำวิธีแบบที่แคทบอกเนี่ยแล้วกลับไปฝึกกับเตาที่บ้านตัวเองนะ อันนี้คือการอบรอบแรกนะเดี๋ยวเขาจะอบเดี๋ยวพอเขาเย็นลงเขาจะไปอบซ้ำ อีกรอบหนึ่งทีนี้การอบซ้ำอะค่ะก็คือ เอาน้องกลับเข้าถาดเหมือนเดิม สมมุติว่าอันนี้ผ่านไป สิบ นาทีเนาะ อันนี้แค่สมมุติให้ดูมันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็เอาน้องอะค่ะ กลับเข้าไปที่ถาดเหมือนเดิม เราสามารถวางน้องติดกันได้เลย ถ้าสมมุติเราทำหลายๆถาดอะเราเอาน้องเอาวางในถาดเดียวกันติดๆกันแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ อบด้วยไฟเท่าเดิม อืม ยังไม่ได้ปิดเตาเพราะเมื่อกี้เดี๋ยว กลัวว่าตัวเองจะลืมไปปิดเตาซะละอ่ะทีนี้เนี่ยค่ะ ก็วางติดๆกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเขาแห้งแล้วนะคะ วางติดๆกันได้เลย แล้วเราก็เอาเข้าไปอบใหม่นะคะ ด้วยไฟเท่าเดิม หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ทีนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาอบอย่างอันเนี้ยมันน้อยก็ใช้เวลาประมาณ สัก เจ็ดถึงสิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพออบออกมาอีกรอบหนึ่งก็เอามาผึ่งไว้เหมือนเดิม ทีนี้น้องก็จะกรอบขึ้นนะคะ เรื่องความกรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่คนชอบอีกอะเพราะว่าอย่างบางคนอะ ก็ชอบกรอบแบบ ชอบกินคุกกี้กรอบแบบละมุนละมุนอะเออนึกออกปะ บางคนก็ชอบกินคุกกี้กรอบแบบแห้งๆคือตัวเองทำแล้วก็ก็ลองชิมเนาะว่าชอบแบบไหนออกมาเป็นแบบไหนก็ก็ทำตามนั้นได้เลยเนาะ ไม่ได้บอกว่าฟิกว่าต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือแล้วแต่แล้วแต่คนชอบว่าแบบคือบางคนอ่ะชอบให้แห้งมากๆก็อบให้ให้แห้งเลยก็นานหน่อยแต่บางคนก็ชอบแบบพอกินแล้วมันละมุนละมุนอ่ะกินแบบมัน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 ไม่ต้องมันไม่ฝืดคอกินแล้วแบบมันละลายในปากอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องอบให้แห้งมาก อืมทีนี้ เราก็เอาเขาออกมาได้เลย ก็เหมือนเดิมค่ะ พักในถาด สองถึงสาม นาทีนะคะแล้วค่อยเอามาพักที่ตะแกรงพักขนมนะคะ ทีนี้แค่ปิดเตาเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว ปิดไปได้เลย นะคะน้องก็จะออกมา ทรงสวยสีสวยเหมือนเดิมเลยแต่ว่าน้องกรอบขึ้นนะคะน้องจะกรอบขึ้น แค่นั้นเอง ถ้าสมมุติว่าใครอบออกมารอบเนี้ยแล้วปรากฏว่าเราพักให้เขาเย็นแล้วแล้ว ไม่ได้กรอบ อย่างที่เราอยากได้เราก็อบใหม่อีกรอบได้นะคะหรือว่า ครั้งต่อไปเอ้ยเรารู้แล้วว่าเอ้ยรอบเนี้ยเราอบแค่เนี้ยสำหรับเราอะมันไม่พอเราก็อบให้นานขึ้นอันนี้แค่อบไปประมาณ ห้าถึงหก นาทีค่ะอบซ้ำใหม่เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก นาที คุณสามารถอบสิบนาทีได้ถ้าคุณชอบแบบแห้งกว่านี้กรอบกว่านี้สีเข้มๆกว่านี้อบอบนานกว่านี้ได้เลยแล้วแต่ชอบนะแต่แคทจะไม่ชอบคุกกี้ที่แห้งมากเพราะแคทรู้สึกว่ากินแล้วมันฝืดคอแคทจะชอบคุกกี้แบบที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไร กรอบกำลังดีค่ะ กรอบแล้วกินง่ายๆ กลืนง่ายๆ เออ กลืนง่ายๆ ประมาณอย่างนี้เนาะ ออกมาจากเตา ทิ้งน้องไว้ในถาดประมาณ สองถึงสาม นาที ให้น้องเซ็ตตัวก่อน แล้วค่อยมาพักที่ตะแกรงนะจ๊ะ อย่าลืมนะ ทิ้งน้องไว้แบบนี้จนเย็นเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าก้นจะชื้น ถ้าก้นชื้นเมื่อไหร่เนี่ย คุกกี้คุณไม่กรอบนะคะ คุกกี้ไม่กรอบนะ วิธีการเก็บคุกกี้ให้อยู่ได้นานเนี่ย คือนักเรียนนะมักจะถามอันนี้มาบ่อยๆ แต่แคทก็จะบอกว่าอยู่ที่การเก็บนะ อยู่ที่การเก็บ เพราะว่าอย่างบางคนอะสมมติว่าใส่ในกล่อง กล่องอะไรเดีย กล่อง กล่องธรรมดาแล้วปิดฝา อายุก็จะสั้นกว่าพวกแบบกล่องที่เป็นเป็นฝา lock and lock ที่มันเป็นฝาล็อกแบบสนิทสนิทอะค่ะ ที่มันเป็นยาง ยางที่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 ฝาแล้วก็อันนั้นอะมันจะล็อกได้ดีกว่าเพราะอากาศไม่เข้า หรือว่าถ้าใครใส่เป็นถุงซิปล็อกก็จะเก็บได้ดีกว่า หรือว่าถ้าใครจะแบบ ถ้าใครทำคุกกี้อื่นๆเนี่ยนะคะ วิธีการเก็บ แบบบางคนอาจจะแบบซีลใส่ถุงถุงละชิ้นโอ้อันนั้นยิ่งเก็บนานมากเลย เพราะว่าไม่โดนอากาศเลยนะคะ อย่างถ้าเขาทำพวกคุกกี้ตักคุกกี้ธัญพืชอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยใครก็จะแยกใส่เป็นถุงละชิ้น อันนั้นก็คือจะเก็บได้นานมากๆเลย นะคะ เก็บได้นานมากๆ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงในตู้เย็นนะจ๊ะ ประเทศเราเป็นประเทศร้อนชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอประเทศร้อนชื้นเนี่ยถ้าคุกกี้เรามีส่วนผสมอะเป็นเนยเป็นนมอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวความชื้นมันออกมา มันเก็บอยู่ข้างนอกได้ไม่นานหรอกค่ะ ถ้าอยากเก็บให้ได้นานๆ เราต้องเอาเขาไว้ในที่แห้งและเย็นนะคะ ก็เราต้องใส่ตู้เย็นไปจ้ะ ถ้าใส่ตู้เย็นเนี่ยคุกกี้เราอยู่ได้เป็นปีนะคะ โดยเฉพาะช่องฟิตเนี่ยเราอยู่ได้เป็นปีเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ คุกกี้ของเราสวยงามนะคะ นี่โอ้โห ลายคมกริบสวยแล้วก็ สวยเลย สวยเลย ชอบมาก ในการโชว์ตูดนะคะ นี่ ก้นน้องสวยงามมากนะคะ อบคุกกี้ต้องให้ได้แบบนี้ นักเรียน KruCat ทุกคนรู้ว่าอบคุกกี้สวยต้องให้ได้แบบนี้ ทุกคนที่มาเรียน private เรียนที่บ้าน เราจะหงายตูดโชว์กันแบบนี้เลยนะคะ คุกกี้อบออกมาต้องได้แบบนี้นะคะ อบคุกกี้ได้เก่งต้องโชว์ตูดกันนะจ๊ะ แบบนี้นะ สีสวยงาม หอมมาก ขอบคุณสำหรับการแชร์สำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวคืนนี้แคทลงสูตรให้ลงวิธีทำให้อย่างละเอียดเลยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคนที่แชร์นะคะ รักกันชอบกันแชร์ออกไปเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ